เอาละพอเรามีชื่อมีหลักฐานคำถามต่อมาที่นักวิชาการเถียงกันมานานก็คือ แล้วทวารวดีเนี่ยมันเป็นอาณาจักรเดียวแบบอยุธยาหรือสุโขทัยที่มีเมืองหลวงศูนย์กลางเปรี้ยงเดียว แล้วปกครองเมืองอื่นๆทั้งหมดหรือเปล่า ทฤษฎีในยุคแรก ๆ ก็มองแบบนั้นครับ มองว่านครปฐมโบราณที่มีพระปฐมเจดีย์องค์เดิม น่าจะเป็นเมืองหลวงศูนย์กลาง เพราะมันใหญ่โตมโหฬารมาก ขุดเจออะไรเยอะแยะไปหมด แต่ยิ่งเราขุดค้นมากขึ้น เราก็ยิ่งเจอเมืองโบราณอื่น ๆ ที่ใหญ่โตและสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองอู่ทองสุพรรณบุรี ที่หลายคนเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นก่อนนครปฐมอีก เมืองคูบัวราชบุรี
ที่เต็มไปด้วยศิลปะปูนปั้นสุดอลังการ เมืองศรีเทพเพชรบูรณ์ที่เพิ่งได้เป็นมรดกโลกไปหมาดๆ ซึ่งมีทั้งพุทธและฮินดูปนกัน เมืองฟ้าแดดสงยางกาฬสินธุ์ทางอีสานนู่นเลย เมืองเหล่านี้ต่างก็มีศิลปะ มีรูปแบบการปกครองของตัวเอง แต่กลับมีสไตล์บางอย่างที่เหมือนกัน นั่นคือ ศาสนา และรูปแบบศิลปะ ทฤษฎีใหม่ๆ หรือที่เรียกว่าทฤษฎีมณฑลแมนดาลาจึงเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นครับ ทฤษฎีนี้มองว่าทวารวดี อาจไม่ใช่รัฐเดี่ยวที่มีเมืองหลวงเดียว แต่เป็นเครือข่ายของเมืองท่านครรัฐหลาย ๆ เมืองที่ตั้งอยู่ตามลุ่มแม่น้ำสายสำคัญสำคัญ แม่กลอง ท่าจีน เจ้าพระยา ป่าสัก เมืองเหล่านี้อาจจะเป็นอิสระต่อกัน หรือบางทีก็นับถือนครปฐมเป็นเมืองพี่ใหญ่ แต่สิ่งที่เชื่อมโยงพวกเขาไว้ด้วยกันอย่างเหนียวแน่น ไม่ใช่การทหารครับ แต่คือการค้าและพระพุทธศาสนา นี่คือ ภาพของทวารวดีที่ซับซ้อนและน่าสนใจกว่าการเป็นอาณาจักรเดียวเยอะเลยครับ มันคือกลุ่มเมืองที่รุ่งเรืองเพราะการค้าทางทะเล และใช้ศาสนาพุทธเป็นเครื่องมือในการอยู่ร่วมกัน และนี่คือจุดที่จะพาเราเข้าสู่ ศาสนาของพวกเขา ถ้าเราบอกว่า ศิลปะทวารวดี คือสิ่งที่ทำให้โลกจดจำพวกเขา พระพุทธศาสนาก็คือสิ่งที่สร้างศิลปะเหล่านั้นขึ้นมาครับ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมคนทวารวดีถึงศรัทธาในพุทธศาสนา แล้วเป็นพุทธแบบไหน มันเหมือนกับที่เรานับถือกันทุกวันนี้หรือเปล่า